กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราพบกันเช่นเคยนะครับกับผมเฮียจ่อยเนาะ วันนี้ วันนี้เรามาเจอกันในเกมอ่าตลาดน้ำนะ ค่าย พี จี วันนี้เรามีทุนอยู่เจ็ดร้อยนะแต่มาเล่น bet สิบบาทเลย ยาวไปแต่เทอร์โบหน่อย เพื่อความรวดเร็วทันใจ เนาะ สองร้อยสี่บาท เอายังได้ต่อเว้ย อืมดอกนี้สองร้อยสองร้อยไปทีนึงยาวไป เฮ้ย เนี่ยเกมนี้มันจะดีหน่อยนะวายได้สองอัน วายค้างเขาเรียกวายค้าง นะ จ้ะ อืม สองร้อย หมุนละสองร้อยสองร้อยไปดีโอ้โหพันกว่าแล้วตอนนี้ ยาวไป เคต่อ เอ้ย scatter เฉย โอ้โห เจ็บแมวแวววับไปเลยทีเดียว สิบสองหมุนไป มา ยิบจิ้มไปที ขออีกทีเออ เอ้ยวายมาแล้ว วายมาแล้วครับ วายมาแล้วโอ้โห ได้น้อยก็ดีกว่าไม่ได้เว้ย โอ้โห โอ้ยฟรีเกมจริงๆเลย เออ มาหน่อยเฮ้อะโอ้โหชมพู่ เอา วายช่องสองบันไลแล้วทีนี้มา อ๋อ อืม ได้สิบต่อเออ ฟรีจริงๆเว้ย อืม ฟรีจริงๆเลยสองร้อย อึ๊บ อึ๊บ เออ เออ กดข้างนอกไหลดีกว่า free spin อีก โอ้โหเออเนี่ย มา ฮึบผัก เป็นไงล่ะครับ
กูนึกว่าเจ๋ง
เป็นไงล่ะครับเนี่ยสองร้อยกว่าแล้ว เป็นไงล่ะ พันห้าแล้วนะตอนนี้ ปึ๊บ เอ๊ะเราเออ ชมพู่มาไหมเอาไม่เป็นไร ไปร้อยเจ็ดสิบนะ ยาวๆไปดิพี่ อึ๊บ แจ่มแมว มาไหม scatter มาไหมมาไหม มาเอ้ยยังได้เคลียร์คิว เอาครับรอบหนึ่งยังไงรอบหนึ่งยังไง ยังไงยังไงเออ ได้หลายต่ออ่าได้หลายต่อชัวร์แล้วได้ผักกาด นะฮึบ ฮึบฮึบเอาเข้าแล้ว scatter เข้าแล้ว นะครับผม สิบสองหมุนไป
ว้าว
อ่ะ เริ่มกันเลย เรียบร้อยเออ อืมเป็นอย่างที่คิด เลยเออ เอออะไรมาไหม
ไอ้สัส
เจต่อไหมอืมไม่ถึง ห้าหมุนซ้ายเออเต็มเครื่องไปทีนึงได้วายต่อมา
ไม่ขนามือพี่เลย
สิบมาไหมเอาเจไว้
กูนึกว่าเจ๋ง
สิบมาเฮ้อะโอ้โหสิบไม่มา ถึงไหมเนี่ยเอ้ยถึง คิวโอ้โห ร้อยสี่สิบ เอา ได้วายช่องสองแล้ว อืมมา อีกสักตัวอ่ะอีกสักทีเออ เอ้ย สองหมุนสุดท้าย อ่ะหมุนสุดท้ายกับคูณสิบสามเอา วายช่องสองแล้วฮึบอีกทีนึงเออ สองร้อยกว่าโอ้ เออ ไม่เพิ่งรู้สึกว่า free spin มันคุ้ม
ไม่ขนามือพี่เลย
อ่ะ อืม ห้าร้อย อ่ะ รางวัล หนึ่งพันบาทนะครับผมก็นะ ก็โอเคลงเราลงทุนไปเจ็ดร้อยได้มาสองพันก็กำไรหน่อๆแล้วนะก็พอแต่เพียงเท่านี้แหละถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะจ๊ะ ที่สำคัญนะครับลิงก์อยู่ใต้ปักหมุดเด้ออย่าลืมเข้าไปคุยพูดคุยพิมพ์คอมเมนต์มาให้ผมหน่อยแล้วกันเนาะได้มีกำลังใจ กำลังใจในการทำคลิปแหละนะครับวันนี้ก็ลาแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ